สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้ก็มาพบกับบ่าวลำปางตามข่าวกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะตามข่าวข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับกลไกขับเคลื่อนด้านอ้อย ตามพรบอ้อยและก็น้ำตาลทรายนั่นเองครับ และก็อีกงานด้านหนึ่งก็คืออ้อยระดับท้องถิ่นที่มีโรงงานน้ำตาลตั้งอยู่จะมีคณะทำงานอยู่ด้วยกันถึงสองชุดนั่นเองครับจะประกอบไปด้วยอะไรก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาข้อแรกกันเลยก็คือหนึ่งก็คือคณะอนุกรรมการบริหารส่วนท้องถิ่นที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานประกอบด้วยผู้ว่าสอนโรงงานตัวแทนชาวไร่และก็ส่วนราชการนั่นเองโดยมีหน้าที่หลักในการกำหนดวันเปิดปิดและการหีบอ้อยผลิตประจำฤดูการผลิตนั้นๆที่แต่งตั้งผู้ควบคุมการผลิตประจำโรงงานสามฝ่ายได้แก่สอนตัวแทนโรงงานตัวแทนชาวไร่กับสมาคมรับเรื่องร้องเรียนปัญหาและผลกระทบจากการหีบอ้อยผลิตน้ำตาลอำนวยความสะดวกในการขนส่งอ้อยออกแผนควบคุมความปลอดภัยทางถนนรับเรื่องร้องเรียนจากชาวไร่อ้อยและผู้รับการที่ได้รับ ผลกระทบนั่นเองครับผู้ควบคุมการผลิตประจำโรงงานสามฝ่ายซึ่งประกอบไปด้วยสอน โรงงานตัวแทนชาวไร่สมาคมมีหน้าที่ควบคุมผลิตดูแลการหีบอ้อยและผลิตน้ำตาลของโรงงานนั้นๆเริ่มตั้งแต่การตรวจความพร้อมของโรงงานการตรวจสอบตาชั่งการตรวจสอบ ซี ซี เอส การทดสอบอื่นๆการตรวจสอบอ้อยสดอ้อยไฟอ้อยยอดยาวอ้อยสกปรกและดำเนินการปรับและหักเงินตลอดจนนำเงินที่ได้จากการปรับหรือหักนำมาเพื่อเฉลี่ยคืนให้กับชาวไร่อ้อยตามพรบอ้อยและน้ำตาลนั่นเองรับรองปริมาณตันอ้อยของชาวไร่กรณีที่มีการขอเงินช่วยเหลือตรวจสอบปริมาณน้ำตาลและโมลาสนั่นเองครับสองก็คือคณะคณะอนุกรรมการอ้อยส่วนท้องถิ่นที่มีหน้าที่กำกับดูแลนโยบายให้เป็นไปตามคณะอนุกรรมการบริหารข้างต้นและดำเนินการแผนพัฒนาด้านอ้อยซึ่งใช้เงินงบประมาณจากชาวไร่อ้อยหักเงินจากต้นอ้อยเหมือนกับการค่าบำรุงสมาคมนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวคราวที่ผมเอามาบอกกันพอจะรู้และอยากให้ชาวไร่อ้อยได้รู้ครับหากมีอะไรผิดพลาดหรือมีอะไรเพิ่มเติมฝากคนที่รู้ก็ช่วยบอกช่วยตอบกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้ามีอะไรจะมาบอกนะครับ